หวั่นท่วมซ้ำถล่ม 3 วันอ่วมหนัก ฝนรอบใหม่เริ่มพรุ่งนี้ เหนืออีสานแรงพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันเสาร์ที่ 27 มกราคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยทางตอนบน ฝนตกฟ้าคะนองภาคใต้ สภาพอากาศแปรปรวน รวมถึงฝนตกหนักคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ และฝนฟ้าคะนองฝนชาช่อมะม่วงในช่วงนี้นะคะ แนวโน้มฝนอีก 10 วัน แนวโน้มอากาศหนาวเย็นอีก 10 วันล่วงหน้า จะเป็นเช่นไรกันบ้างและภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับเป็นไงกันบ้างบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ช่วงนี้พื้นที่ไหนมีฝนเล็กๆน้อยๆฝนปรอยๆฝนรินๆเข้ามาบ้าง หรือบริเวณพื้นที่ไหนยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ยังคงมีอากาศเย็นยังคงมีอากาศหนาวและอากาศเย็นและอากาศหนาว ก็ค่อยๆหมดไปในตอนกลางวันเริ่มมีอากาศอุ่นขึ้นร้อนขึ้นกันบ้าง ลมกระโชกแรงเริ่มลดลงกันแล้วบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับ และหลังจากนี้ในด้านของลมกระโชกแรงจะค่อยๆลดความแรงลงแล้วนะครับ ตั้งแต่ 27 มกราคมจนถึง 29 มกราคม แต่ถามว่ายังคงมีลมหนาวเข้ามาไหมยังคงมีลมหนาวเข้ามานะครับในช่วงนี้ 27-29 มกราคมยังคงปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนอยู่ ยังคงมีอากาศเย็นเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ส่วนภาคเหนือภาคอีสานยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนยอดดอยยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับในช่วงนี้ ยอดภูยังคงมีอากาศหนาวอยู่นะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ในด้านของลมกระโชกแรงจะลดลงแล้วนะครับ 27-29 มกราคม จากนั้น 30 มกราคมจนถึง 5 กุมภาพันธ์ ในด้านของลมกระโชกแรงจะลดลงและมวลอากาศเย็นถอยแล้ว รวมถึงจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับในด้านของฝนตกฟ้าคะนองก็จะมีเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับในช่วงนี้ แต่ในด้านของปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนไม่มากนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อย ฝนรินๆปรอยๆนะครับเข้ามาบางพื้นที่เท่านั้น โดยในวันนี้ก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ โดยทั้งภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 20% ของพื้นที่ในวันนี้นะครับส่วนภาคอื่นๆ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออก จะมีฝนเล็กน้อยเข้ามาในบางพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนเข้ามา 40% ฝั่งตะวันตกจะมีฝนเข้ามา 20% นะครับ 28 มกราคม บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับ ส่วนประเทศไทยทางตอนล่างบริเวณภาคใต้ก็ยังมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาต่อเนื่องในช่วงนี้ ซึ่งนะครับในวันพรุ่งนี้ 28 มกราคมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ซึ่งบริเวณพื้นที่ฝนก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ รวมถึงอีสานทั้งอีสานทางตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ ภาคกลางทางตอนบนในบางพื้นที่ก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา ส่วนภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาเป็นฝนเล็กน้อยนะครับ ส่วน 29 มกราคม บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานทั้งอีสานตอนบนตอนกลาง ก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับ ซึ่งจะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานโดยเฉพาะทางตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออก จะมีฝนเล็กน้อยเข้ามานะครับ เป็นฝนดินๆปรอยๆส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่อยู่นะครับ 30 มกราคม ฝนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน โดยเฉพาะอีสานทางตอนบนถึงตอนกลางจะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออก ก็จะมีฝนเล็กน้อยเข้ามาบางพื้นที่นะครับ อีสานตอนล่างฝนปรอยๆส่วน 31 มกราคม ภาคเหนือภาคอีสานทางตอนบนตอนกลางก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับ ฝนรินๆเข้ามา รวมถึงภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออก อีสานทางตอนล่างอาจจะมีฝนประปรายเป็นฝนปรอยๆนะครับ 1 กุมภาพันธ์ ฝนโดยส่วนใหญ่จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกจะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับ ส่วน 2 กุมภาพันธ์ ฝนจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑล จะเป็นฝนเล็กน้อยเช่นกันนะครับ รวมถึงภาคใต้ 3 กุมภาพันธ์ ฝนโดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยเช่นเดิมนะครับ เหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ 4 กุมภาพันธ์เช่นกันนะครับ ซึ่ง 4 กุมภาพันธ์จะเน้นอีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้เป็นฝนเล็กน้อย 5 กุมภาพันธ์อีสานทางตอนล่างและภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับ ซึ่งนะครับฝนที่เข้ามาก็จะเป็นฝนช้าช่อมะม่วง จากด้านของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนที่ 500 เฮกโซปาสคาลพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมนะครับ ก็จะทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนอง โดยฝนส่วนใหญ่นะครับ ฝนเล็กน้อยถึงปานกลางจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานทางตอนบนตอนกลาง ส่วนนะครับนอกนั้นจะเป็นฝนเล็กน้อยบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ ซึ่งฝนในช่วงนี้ยังคงเน้นอยู่นะครับ 27 มกราคมจนถึง 29 มกราคม ฝนโดยส่วนใหญ่ก็จะมีบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนอยู่ที่ 20% หลังจากนั้น 30 มกราคมจนถึง 5 กุมภาพันธ์ จะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยจนถึง 10% นะครับ ซึ่งในช่วงนี้เน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง หลังจาก 30 มกราคมจะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยฝนรินๆปรอยๆนะครับ นอกจากบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนแล้วนะครับบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา และมีฝนตกหนักจนทำให้เกิดน้ำท่วมนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดพัทลุง ฝนถล่ม 3 วันรวดนะครับ พัทลุงอ่วม น้ำจากเขาบรรทัดไหลเข้าท่วมซ้ำ ท่วมบ้านถนนถูกตัดขาด พัทลุงอ่วมฝนตกหนักติดต่อกันนาน 3 วัน น้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัดไหลเข้าซ้ำ ท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ริมเขาบรรทัด อำเภอกงหลา อำเภอศรีนครินทร์ ถนนเส้นทางถูกตัดขาดนะครับ โรงเรียนต้องสั่งปิดเรียน นักท่องเที่ยวหลายรายไม่สามารถออกจากที่พักได้ 25 มกราคมที่ผ่านมา จากที่มีฝนตกหนักติดต่อกันนะครับของบริเวณพื้นที่จังหวัดพัทลุงทำให้มีฝนตกสะสมนาน 3 วัน โดยฝนไม่หยุดตกนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ริมเขาบรรทัดอำเภอกงหลาอำเภอศรีนครินทร์ทำให้เกิดน้ำสะสมบริเวณภูเขาจำนวนมาก และก่อนหน้านี้ ซึ่งมีน้ำสะสมบนภูเขาเป็นจำนวนมากนะครับทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากทะลักลงจากภูเขาบรรทัดอย่างรุนแรง ลงมาตามน้ำตกต่างๆ และได้ไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ทางเข้าหมู่บ้านอย่างรวดเร็วนะครับสำหรับมวลน้ำที่ไหลลงมาอย่างรุนแรงนั้นทำให้คอสะพานเชื่อมระหว่างหมู่ที่ 2 กับหมู่ที่ 4 ตำบลคลองทรายขาว อำเภอกงหลาขาดเสียหายนะครับทำให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวไม่สามารถออกจากพื้นที่ได้ นอกจากนั้นแล้วน้ำป่าไหลหลากจากบริเวณเทือกเขาบรรทัดได้ไหลเข้าท่วมพื้นที่อำเภอกงหลาในหลายตำบล ประกอบด้วยตำบลคลองเฉลิม ตำบลชรัต และตำบลคลองทรายขาว จนทำให้ถนนทางเข้าหมู่บ้าน บางหมู่บ้านรถยนต์ รถเล็ก รถจักรยานยนต์ ไม่สามารถผ่านได้ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่กำลังเข้าช่วยเหลือประชาชนในตำบลและหมู่บ้านดังกล่าวนะครับ เพื่ออพยพสิ่งของขึ้นสู่ที่สูง หรือนำออกจากบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมโดยฉับพลัน ในขณะเดียวกันที่บริเวณพื้นที่หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 6 ตำบลลำสิน อำเภอศรีนครินทร์ ซึ่งอยู่บริเวณด้านล่างของน้ำตกตนแพรทอง น้ำป่าได้ไหลหลากลงมาอย่างรุนแรง เข้าท่วมอย่างฉับพลันบริเวณบ้านเรือนประชาชน และรีสอร์ทจำนวนมากได้รับความเสียหายนะครับหลายแห่ง อีกทั้งน้ำป่ายังได้ไหลหลากเข้าท่วมบ้านพักของนายเอกชัยศรีวิชัย ที่อยู่บริเวณพื้นที่ใกล้น้ำตกและทางน้ำนะครับ ชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงกำลังเข้าช่วยเหลือ อย่างไรก็ตามหลังจากเกิดเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากจากบริเวณภูเขาอย่างฉับพลัน จากเหตุฝนตกหนักบนภูเขาบรรทัด สะสมเป็นเวลาหลายวันนะครับ และไม่มีการแจ้งเตือนประชาชนล่วงหน้าทำให้เกิดความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง และเจ้าหน้าที่กู้ภัยพัทลุง เข้าช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นแล้วนะครับ โดยทางผู้บริหารสถานศึกษาได้ปล่อยให้นักเรียนกลับบ้าน มีการประสานผู้ปกครองให้มารับแล้วเช่นกันนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ ต่อไปจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคใต้กันก่อนนะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับแน่นอนว่าในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ได้ออกประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่างและทะเลอันดามันนะครับ ล่าสุดเป็นฉบับที่ 10 มีผลกระทบจนถึงในวันนี้ 27 มกราคม 2567 ซึ่งมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรงทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในระยะนี้นะครับสำหรับคลื่นลมอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรงโดยอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรอ่าวไทยตอนบนตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมาทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรและอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรขอให้ประชาชนที่อาศัยชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนสำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งจนถึง 27 มกราคม 2567 ในวันนี้ไว้ด้วยนะครับขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดกรมอุตุจะออกประกาศฉบับต่อไป 27 มกราคม 2567 เวลา 17 นาฬิกานะครับนอกจากนั้นแล้วในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนล่าสุดเป็นฉบับที่ 9 แจ้งเตือนคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่างนะครับกระทบจนถึงในวันนี้ 27 มกราคม 2567 โดยแจ้งเตือนพื้นที่สีแดงบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส ส่วนพื้นที่สีเหลืองเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง และเรือเล็กอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันและเวลาดังกล่าวไว้ด้วยนะครับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด ต่อไปมินจะพามาดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้นะครับ 27-28 มกราคม 2567 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ความกดอากาศสูงเหนือมวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมอยู่นะครับในช่วงนี้ ภาคเหนือจึงยังคงมีอากาศเย็นและจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนพัดเข้ามานะครับจะมีฝนเข้ามา 20% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 17-20 องศาและสูงสุด 28-32 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7-12 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวจะมีฝนเข้ามา 20% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ และมหาสารคาม อุณหภูมิต่ำสุด 15-19 องศา และสูงสุด 28-33 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 8-14 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคกลาง จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า จะมีฝนเข้ามา20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก จะมีเมฆบางส่วน จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศา และสูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้าจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออกจะมีอากาศเย็นทางตอนบนของภาค จะมีฝนเข้ามา40%ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณชุมพร สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศา และสูงสุด 30-33 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนเข้ามา20%ส่วนมากระนอง ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 32-35 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร และบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะครับ ส่วนกรมอุตุนิยมวิทยายังออกประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก 27 มกราคม 2567 ตั้งแต่ 6 นาฬิกาของวันนี้ถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีเหลือง ปริมาณฝน 35.1 มิลลิเมตรถึง 90 มิลลิเมตร บริเวณจังหวัดชุมพร สงขลา ปัตตานี ยะลา รวมถึงนราธิวาส ขอให้เฝ้าระวังฝนตกหนักนะครับ ในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ นอกจากนั้นแล้วนะครับที่ด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ยังออกมาแจ้งเตือน ในด้านของเกร็ดความรู้นะครับ เตรียมความพร้อมรับมือเพลิงไหม้ในอาคารสูง โดยหมั่นตรวจสอบสัญญาณเตือน และอุปกรณ์ระงับเหตุเพลิงไหม้ให้อยู่ในสภาพใช้งาน และประตูฉุกเฉินไม่มีสิ่งกีดขวาง 2. จดจำเส้นทางไปสู่ประตูทางออกฉุกเฉินและบันไดหนีไฟ ที่อยู่ใกล้ที่สุดอย่างน้อย2ทางสำหรับใช้อพยพ 3 เรียนรู้การปฏิบัติตนเมื่อเกิดเพลิงไหม้เช่นการแจ้งเหตุฉุกเฉินการส่งสัญญาณเตือนการใช้ถังดับเพลิงเป็นต้น 4 เตรียมพร้อมสิ่งของที่จำเป็นอาทิเช่นกุญแจห้องโทรศัพท์มือถือไฟฉายนกหวีดไว้ในจุดที่ใช้งานได้สะดวกเมื่อเกิดเพลิงไหม้สามารถหยิบมาใช้งานได้ทันที ต่อไปนะครับแอดมินจะพาไปดูในด้านของการป้องกันเพลิงไหม้ ในด้านของคลิปวิดีโอนะครับจากในด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ
ภัยพิบัติรู้ทันป้องกันรับมือได้กับปภ.อัคคีภัยเป็นภัยใกล้ตัวที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ส่วนใหญ่มีสาเหตุจากความประมาทและความรู้เท่าไม่ถึงการ สร้างความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินอย่างมหาศาล กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ขอแนะวิธีป้องกันเพลิงไหม้ โดยจัดสภาพแวดล้อมภายในบ้านให้ปลอดภัย ติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันและระงับเหตุเพลิงไหม้ หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ และเพิ่มความระมัดระวังเมื่อต้องประกอบกิจกรรมที่เกี่ยวกับไฟ รวมถึงหมั่นตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานได้อย่างปลอดภัยอยู่เสมอ เพียงเท่านี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดเพลิงไหม้ได้ ภัยพิบัติรู้ทัน ป้องกัน รับมือได้ ด้วยความห่วงใยจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ.ห่วงใย ความปลอดภัย คนไทยทุกคน
หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ